ใช้สมาธิด่วน กล่าวน้องมินยังอยู่ไหม มาหาคนแบกอยู่พอดีเลย
ฮัลโหลลุง แล้วลุง กันเลยลงกันเลย
ระดับ creator มาแบกกันนะ
แป๊บหนึ่งลุงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเปลี่ยน skill ก่อน
โถอะไรเนี่ยลุงอุตส่าห์เติมเพชรให้ก็ไม่เอาอีก
ให้ใครให้ผมอ่ะ
เออเมื่อกี้นี่ไงบูย่าไง
เอาผมฟังไม่หมดถ้าลุงบอกเลยกว่านี้อาจจะฟังก็ได้
พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้เป็นคนหิวของขนาดนั้นกันเลยลุง อยากทำไม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
รับทราบ
ลงโดดซ้ายเลย
ไม่แปลงร่างว่ะ พันอิ่มๆเลย
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ได้ปืนแล้ว
แล้ววงฟ้าเต็มๆเลย วงฟ้าบอกได้คำเดียวว่าแดงแป๊ดครับ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวอ่ะมึงคิดเดี๋ยวอ่ะ
ตามมาเลย
เอาเลยตัวเดียวเอง ใช้ได้แค่กับคิด
รุมเล่นด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงนี้มีแต่คนแบกกันเนี่ย
ชุดใหม่โคตรเฟี้ยวอ่ะ แต่นั้นมันดีแบบนี้นี่เอง
ไปที่คลังแสง ของอยู่นี่ ไปตรงนั้น
ขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าสวยสวยสวยหลายตัวลูกหลายตัวนะบนหลังคาก็มี
ชีสชุบร้านค้าให้หน่อยชีส ชิดสองควงอยู่ไหนวะชิด
ขอของหน่อย
มาก ยิบอะ ไหนอะ โนรัสโนรัส ที่ผมยิง damage ไป300อะ skill ใหม่อะเมื่อกี้มันใส่ skill ใหม่อะ ใครยิงมันแล้วเลือดเด้งไป500อะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ขอของหน่อย
ไหม
ขอบคุณนะ
ไม่พูดผมโฉดขึ้น10%
ตัวลงเขามาพี่
วางประตูวาร์ปแล้ว ขอของหน่อย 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 ขอของหน่อย
ตึงครับจาน damage ลุงก็ยังไม่ทันเลย เพื่อนไอ้ซ้ำมันไวเหลือเกิน
ขอของหน่อย
จะรถอยู่ตรงไหนบอกผมได้เลยลุง
ขอของหน่อย
มันดีแต่มันไม่รู้ยาก
นี่ลุงตายเขาจะเยอะเลยเดี๋ยวเขาลัดกลับ
Hitless mission accept.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช่
วางประตูวาร์ปแล้ว
Double kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้วอแดงอ่ะรับให้หน่อย
ไปตรงนั้น
Wipeout.
มันตายละ บ้านสองชั้นเหมือนมีหรือเปล่า
ไปตรงนั้น
อาจจะเป็นก็
วางประตูวาร์ปแล้ว
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละน้องมิน มินไปแอบยิงได้คิวมาตอนไหนได้11 คิวเลย ลุงว่าไม่ใช่แล้วมินลัดคิวลุงแน่เลยเนี่ย ชัดเจนชัดเจน ไปแล้วเดี๋ยวลุงลงไลน์แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ GM Mod แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็น้องมินครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับลงไลน์แล้วมีคนมาแบกพอดีครับน้องมินน้องมินมาแบกก็บูย่าไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ